สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ ที่หยุดรถคำกลิ้งนะครับ วันนี้มาถ่าย ขบวนรถ สี่หนึ่งห้า นครราชสีมา หนองคายนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้รถไฟกำลังเข้ามานะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะ เล่าประวัติสถานี อดีตสถานีนะครับรถไฟคำกลิ้งให้ฟังคร่าวๆด้วยนะครับ ครับอดีตรถไฟสถานีรถไฟคำกลิ้งนะครับ ก็ น่าจะถูกสร้างราวราวปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ นะครับเฮ้ยโทษทีครับประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยประมาณนะครับ เพราะว่ามีการเปิดเดินรถนะครับ อย่างเป็นทางการสายขอนแก่นอุดรนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นวันชาติในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ก็ ประกาศให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เป็นวันชาตินะครับ คือวันที่ คณะปฏิวัติทำการนั่นแหละครับ แล้วก็เริ่มมีการเฉลิมฉลองตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็เป็น จะเห็นซากอยู่นะครับ น่าจะเป็นอดีต โครงสร้างอาคารนะครับ เดินสำรวจดูแล้วก็มีหมายเลขปักหมุด วันที่ น่าจะเป็นวันที่เริ่มสร้างหรือวันที่สร้างเสร็จนะไม่แน่ใจนะครับ ก็คือลงวันที่ สิบหก เดือนหนึ่งนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ บริเวณ ทางด้าน ทิศใต้ของ สถานีนะครับ ก็จะเห็นเป็นซากนะครับ น่าจะเป็นแท้งน้ำนะครับ นะครับเป็นแท้งน้ำในสมัยนั้น เป็นฝังลงไปเหมือนในดินนะครับ ความลึกลึกประมาณสัก สี่ห้า เมตรได้นะครับ ส่วนความกว้างก็ประมาณ เส้นศูนย์กลางรอบวงประมาณสัก สองเมตรได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอดีตสถานีรถไฟคำกิ้งครับ อยู่ในช่วงสถานีระหว่าง หนองคอนกว้างหนองตะไก้นะครับ อยู่ห่างสถานีหนองคอนกว้างก็ราวๆประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ อดีตเคยเป็นสถานีแล้วก็มีรางเหล็กด้วยนะครับ ถูกยกเลิกการใช้งานไป น่าจะวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นอาถรรพ์นะครับสำหรับสถานีรถไฟในในเขตจังหวัดอุดรนะครับ ก็ ถูก ยุบแล้วก็ยกเลิกนะครับ แล้วก็ลดระดับเนี่ยเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟ คำกิ้งนะครับ ไปหยุดรถ ดงเรืองเนี่ยก็ยกเลิกการใช้งานไปแล้วนะครับ สถานีรถไฟหนองตูม สถานีรถไฟบ้านขาว สถานี รถไฟ หนองบัวเงินหรือชื่อเดิมสถานีรถไฟนาไหมนะครับ แล้วก็ ที่หยุดรถคอกช้างนะครับ ที่ ถูกยกเลิกแล้วก็ยกเลิกการใช้งานไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ ที่หยุดรถคำกิ้งบริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะอยู่เป็นเป็นแต่ก่อนมีรางหลีกด้วยนะครับ อยู่กิโลเมตรที่ห้าร้อยหกสิบสองนะครับเธอเห็นกิโลเมตรอยู่ตรงนู้นด้านนู้นนะครับ อดีตก็เคยอ่านเจอนะครับว่า มีการสำรวจเส้นทางนะครับ ที่จะสร้างจาก อุดรนะครับ ไปบรรจบที่นครพนมนะครับ โดยแยกออกจากบริเวณนี้นะครับ ตั้งแต่ สมัยสงครามเอเชียบูรพานะครับ ก็มีการสำรวจต่อมาแต่ว่าก็ไม่ได้มีการสร้างนะครับไม่ได้มีการสร้าง ส่วนวันชาตินะครับที่ที่กล่าวไปก่อนตอนนี้ก็ แต่เดิมนะครับ สมัยคณะราษฎรนะครับ ก็ จะให้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีนะครับ เป็นวันชาตินะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงน่าจะปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ประกาศให้เป็นวัน บรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์นะครับ เป็นวันชาติแทนนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ห้า ธันวาคม มาจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของสถานีคำกลิ้งนะครับสำหรับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยครับ หาก ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดถูกใจนะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ